ตลาดโต้รุ่งเพิ่นประดับธง ประดับธงเป็นกำลังใจให้กับทหารที่ชายแดนกัมพูชาครับ แม่ค้าออกเงินเอง ออกซื้อธงนี่นะ มาประดับประดาธงเนี่ย เชียร์ทหารไทยพะนะวะนะ คุณนะ ขายดีไหมพี่
ได้เรื่อยๆ ครับ
เรื่อยๆ ครับผม
รอพี่มาซื้ออยู่เลย
<laughs> อันนี้ข้าวประดับดินเหรอครับนี่นะ
ครับ ข้าวประดับดิน
โอ้ เป็นห่อ เป็นห่อไว้ข้าวประดับดินเนาะ สุดยอดครับ สุดยอด หอมห่วยๆ เลย
นี่ตลาดคึกคัก
ตลาดคึกคัก <laughs> โอ้นะ ปิ้งตับปิ้งเนื้อพี่น้อง ทอดปลาจ้า หลายคักจ้า พุ้นนะ โอ้ย หอมห่วยๆ เข้าหม้ออาหารเพิ่นบ่ได้ยำมันหลาย ฟงใส่ อู้ ปลาทูเป็นแพ็คเป็นแพ็คเรียบร้อย อันนี้ก็ห่อข้าวประดับดินติครับนี่นะ
แม่นค่ะ
โอ้ เขาใหญ่ เขาใหญ่มื้อนี้หรือใหญ่มื้ออื่นนี่นะ
ใหญ่มื้ออื่นครับ มื้ออื่นวันพระใหญ่ครับ
โอ้
มื้อแลงละผีมา 6 ทุ่มนี่ล่ะครับ
บ่แม่นใหญ่ตอนเดิกมื้อนี้ติ ใหญ่หรือใหญ่แจ้งพุ้นเกาะ
ยายแจ้ง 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 ยายตอนไปวัดพุ้นล่ะครับ
โอ้ คันใหญ่เดิกมันย้านผีหลอกเนาะ
ย้านผีหลอกมายาม เรียกย้านแล่นบ่ทัน
ย้านแล่นบ่ทัน พี่น้อง ห่อข้าวประดับดิน ตัวจริงเสียงจริงจ้ะ มาเด้อ ผู้ใดอะ สิมาห่อ ไปเอาไปยายนะ ให้มาเด้อ
แม่น มายาย
เร็วๆ เร็วๆ เร็ว
อันเปิ้นเตโต้น่ะมายาย
อันนี้ ซุปเห็ด ซุปบักเขือ พี่น้อง ลาบเนื้อ ปาดโธ่ ลาบอยู่นี่ ปาด เห็ดอยู่นี่เลยติครับนี่นะ ปาด เห็ดแซ่บ ทำสดๆ เลยเนาะ ใหม่ๆ สดๆ เลย สุดยอด ลาบก็สดๆ อยู่นี่ติครับนี่นะ
จ้า คนอยู่นี่เลยค่ะ
ที่ตลาดโต้รุ่งนะครับผม ตลาดยามมื้อแลงครับผม โอ้โห สวัสดีครับคุณแม่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ แม่เจ้าก็ได้ใส่หมวกแต่แม่เจ้าก็ใส่หมวกแต่แม่
อันผมมันแย่ตา
โอ้ ว่าแม่นสิไปสมัครอยู่นำคณะคาราบาวแล้วซะเนาะ
อ๋อ
อ้าว คุณหมอก็มาติดสุขคุณหมอ
กล้วยทอดเองนะ
กล้วยทอดเองเลยครับผม โอ้ สุดยอดครับ กล้วยส้มก็มี กล้วยทอดก็มี ส้มเหนือ ส้มเหนือ 20 ส้มหมู 10 บาทครับผม สุดยอด
อร่อยนะครับ
อร่อยครับผม กินจนเลียใบตองครับผม
แก้วมังกรก็ถูก
แก้วมังกรก็ถูก ลำไยก็ถูก มีแต่แนวถูกๆ ครับ ตลาดโต้รุ่งเมืองเลยครับผม ปาด บักเขืออย่างหน่วยใหญ่แท้นี่นะ ไม่ใหญ่กว่ากำปั้น โอ้โห ซ้ำหน้าแม่ค้ารถน้ำเบิ่งปะ ปาด ซ้ำหน้าแม่ค้าปะ โคตรพ่อโคตรแม่บักเขือตอนนั้นนะ <laughs> หน่วยใหญ่คักในแน่ <laughs> ปูพี่น้องปู ปูครับ หมกต่างๆ ครับผม ผัก ผัก เมืองเลยบ้านเฮา ปู ปูนึ่ง ปูต้ม ปูลวก บักอึครับผม ขนมครับผม เงาะเมืองเลย โอ้ เงาะเมืองเลยก็ยังเหลืออยู่เนาะ เหลือหลายอยู่เนาะ อะโวคาโด หมกปลาซิว พุ้นนะ อาหารมุมที่ก็มีพี่น้อง โอ้ อันนี้อาหารลาว อาหารลาว สุดยอดครับผม มีแต่แนวเป็นตาแซ่บใช่ปะ ขนมน้อยก็มี มา <laughs> ซื้อไปให้เด็กน้อย ติมามัดน้อยคักแท้
โอ้ย เด็กน้อย ไปหาเด็กน้อย เรียนเด็กน้อย
พอปลาดุกมันเป็นตาแซ่บเนาะพี่น้อง นะ แจ่วนะ น้ำลายแตก ถ่ายหม้อบ่ได้ยำน้ำลายฟงใส่อาหารเพิ่น คักพี่น้องคัก เตา เตาพี่น้อง เตา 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 สุดยอด ที่อาหารที่ตลาดโต้รุ่งนะครับผม